สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เกมไพ่เท็กซัสโบย่าฉลองครบรอบ สิบสี่ ปี มีกิจกรรมมากมายให้เข้าร่วม กิจกรรมแรกเก็บไอติมแบ่งรางวัล เพียงล็อกอินต่อเนื่องก็จะได้ไอติมตามที่กิจกรรมกำหนด รางวัลรวมกว่า สามร้อย เอ็ม กิจกรรมเริ่มแล้ววันนี้ ทุกท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ เวลาของกิจกรรมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายน ต่อด้วยกิจกรรมต่อไป เล่นไพ่ฉลองครบรอบ สิบสี่ ปี ไต่แรงกิ้ง เพื่อชิงรางวัลที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ที่สาม หนึ่งร้อย เอ็ม คะแนนสามารถเก็บได้ตามห้องสมอลบายต่างๆ เริ่มตั้งแต่ ห้า เค จนถึง สองร้อยห้าสิบ เค มาชิงแรงกิ้งอันดับหนึ่งกันนะครับ กิจกรรมนี้แจกรวมทั้งสิ้น สองร้อย อันดับ มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ตามเพื่อนๆมากันเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้กิจกรรมคืนกำไรเล่นไพ่คืนค่าโต๊ะ ง่ายๆเพียงเข้าเล่นห้องสมอลบาย ห้า เค เป็นต้นไป จะได้รับคืนค่าโต๊ะสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นครั้งแรกที่คืนค่าโต๊ะสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสที่คุ้มค่ามากๆ ต่อด้วยกิจกรรมอั่งเปาแจกเพียบ มาล่ารางวัลกันเลยครับ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เพียงเข้าเล่นไพ่ในห้อง ห้า เค ขึ้นไป ลุ้นรับผลอั่งเปาในทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เพียงเข้าไปนั่งเล่นในห้อง ห้า เค ขึ้นไป แล้วกดแชทกลุ่มก็จะได้รับอั่งเปาแบบนี้เลย มารับฝนอั่งเปากันนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ กิจกรรมต่อไปแรงกิ้งไก่ทอง สายสล็อตไม่ควรพลาดนะครับ ชิงเงินรางวัลแรงกิ้งอันดับหนึ่ง หนึ่งร้อย เอ็ม มาดูว่าใครจะได้รางวัลไป กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก จนถึง หนึ่ง พฤศจิกายน แจกรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย อันดับ สายสล็อตไม่ควรพลาดมาตามล่าแรงกิ้งอันดับหนึ่งกันนะครับ พอด้วยกิจกรรมรางวัลวันหยุด เพียงเข้ามากดรับรางวัลในช่วงเวลา สองทุ่มของวันหยุด เลือกรับรางวัลต่างๆได้เลย มาช้าอดนะครับกิจกรรมดีๆมากมายกับเกมไพ่เท็กซัสโบย่า อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆนะครับ สนใจสแกน คิว อาร์ Code ด้านท้ายได้เลย